หางแมวเป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารของแมว เพื่อให้คุณมีความพร้อมที่จะเข้าใจสิ่งที่แมวพูดกับคุณผ่านภาษากาย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวผ่านหาง เราจึงรวบรวมความหมายของหางแมวมาไว้ในคลิปนี้ หางแมวของคุณสามารถบอกอะไรคุณได้บ้าง แมวบ้านใช้หางในรูปแบบต่างๆในการสื่อสารกับแมวตัวอื่นและกับมนุษย์ ภาษาหางแมวสามารถบอกคุณเกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึกและเจตนาของแมว ทำให้คุณเข้าใจและทำนายพฤติกรรมของแมวได้ การเคลื่อนไหวของหางสามารถบอกคุณได้มาก เช่นเดียวกับเสียงเพอและเสียงร้อง หางแมวนั้นสามารถขยับได้อย่างอิสระ แต่ตำแหน่งของหางต่อไปนี้เป็นวิธีที่แมวใช้ในการสื่อสารมากที่สุด หนึ่ง หางตั้งตรง หางที่ชูขึ้นสูงโดยมีเครื่องหมายคำถามโค้งอยู่ที่ปลาย นั่นคือสัญญาณความเป็นมิตร และมักจะอารมณ์ดี เมื่อแมวชูหางตั้งตรงในแนวตั้งนี่เป็นการทักทายที่เป็นมิตร ในทางกายวิภาคแล้ว แมวกำลังเผยให้เห็นบริเวณถุงทวารหนัก และเชิญชวนให้แมวตัวอื่นมาสูดดมบริเวณนี้ เสมือนเป็นการมีส่วนร่วมทางสังคมแบบใกล้ชิด บางครั้งปลายหางอาจจะโค้งงอ ทำให้เกิดสัญลักษณ์ที่ปรากฏเป็นเครื่องหมายคำถาม เจ้าของแมวสามารถสบายใจได้ ถ้าแมวเข้ามาใกล้โดยยกหางสูงในตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นการทักทายที่เป็นมิตร คล้ายกับว่าแมวบอกคุณว่า สวัสดีเพื่อน และการชูหางเป็นเครื่องหมายคำถามแบบนี้อาจจะมาพร้อมกับเสียงเผลอได้ สอง พันหางรอบสิ่งมีชีวิตอื่น เมื่อแมวพันหางรอบคนหรือสัตว์มักจะเป็นสัญญาณของความรัก หากแมวใช้หางพันรอบขาของคุณ หรือบางทีอาจจะเป็นหางของแมวตัวอื่น นี่เป็นสัญญาณของความรักที่ใกล้ชิด ในทางวิทยาศาสตร์หางของแมวนั้นมีต่อมกลิ่น ดังนั้นหางจึงถูกใช้เพื่อแลกกลิ่นกับสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งคล้ายกับการถูหัวและการถูแก้ม ซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าแมวกำลังลูบคลำคุณอยู่ เช่นเดียวกับที่เราลูบคลำแมวนั่นเอง สาม สะบัดปลายหาง การสะบัดปลายหางอาจบ่งบอกถึงความไม่สบายใจ หรือความอยากรู้อยากเห็น นี่เป็นสัญญาณว่าแมวกำลังรู้สึกหงุดหงิด หรือสงสัยในบางสิ่ง เจ้าของแมวควรสังเกตสภาพแวดล้อมของแมว เพื่อค้นหาแหล่งที่มาของความสนใจของแมวว่าคืออะไร นี่อาจเป็นสัญญาณของความรำคาญแต่เนิ่นๆ ในบริเวณใกล้เคียงอาจจะมีภัยคุกคามต่อแมว หรือสัญญาณของความอยากเล่นกับของเล่นที่อยู่ใกล้ๆ สี่ แกว่งหาง แมวอาจจะแสดงความสับสนหรือไม่แน่ใจโดยการแกว่งหางอย่างช้าๆ เมื่อแมวแกว่งหาง คือการขยับหางเป็นจังหวะจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง แสดงว่าแมวสับสนว่าต้องทำอย่างไร หากพวกเขาสามารถพูดได้ พวกเขาอาจจะพูดว่า เอาไงดีนะ ดังนั้นหากแมวเผชิญหน้ากับแมวตัวอื่น หางจะแกว่งราวกับพูดว่าจะสวบดีหรือจะหนีดี หากแมวกำลังสะกดรอยตามเหยื่อ หางของมันอาจจะสลับจากด้านหนึ่งไปอีกด้านก่อนที่จะกระโจน ระหว่างนั้นน้องแมวอาจจะกำลังคิดว่าฉันจะย่องเข้าไปช้าๆ หรือจะกระโดดใส่ตอนนี้ดี โดยแมวอาจจะกระดิกหางก่อนกระโจน หรือแมวอาจจะถอยไปหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ห้า ฟาดหางหรือเหวี่ยงหาง การแกว่งหางอย่างรวดเร็ว บ่งบอกถึงแมวอารมณ์เสีย การฟาดหางเหวี่ยงหางจะคล้ายกับการกระดิกหาง แต่มีความเร็ว และความแข็งแกร่งมากกว่า คล้ายการเคี่ยนแส้ สัญญาณนี้บอกถึงระดับอารมณ์เสียที่สูงขึ้น และอาจนำไปสู่ความก้าวร้าว นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนแมวตัวอื่น รวมไปถึงคนไม่ให้เข้ามาใกล้อีกด้วย หากแมวฟาดหางเข้าหาตัว หรือหากแมวตัวอื่น หรือคนไม่ถอยห่างจากแมวที่ฟาดหาง ก็มีแนวโน้มที่จะต้องใช้กำลังกัน แมวมักจะใช้การเปล่งเสียงประกอบการฟาดหาง โดยส่งเสียงขู่หรือเสียงร้องดังเพื่อเพิ่มการเตือน หางพันรอบตัวแมว แมวมักจะพันหางรอบตัวเองเมื่อพวกเขาพอใจและไม่ต้องการหรือไม่จำเป็นที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ เมื่อแมวหมอบโดยมีหางโอบรอบตัวเอง นั่นคล้ายกับมนุษย์ที่ยืนกอดอก น้องแมวอาจจะกำลังคิดว่า I'm okay I'm fine และถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามายุ่งกับฉัน เจ็ด กดหางให้แบนราบขณะที่แมวเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แมวอาจจะกดหางลงกับพื้นในขณะที่สะกดรอยตามเหยื่อ แมวใช้ท่านี้เมื่อสะกดรอยตามเหยื่อ โดยพยายามหมอบให้ต่ำที่สุดเพื่อพรางตัวเองจากสายตาเหยื่อ แปด หางเคลื่อนที่อย่างอิสระโดยไม่มีตำแหน่งหรือลักษณะเฉพาะ หางที่ผ่อนคลายซึ่งไม่ได้ขยับหรืออยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งโดยเฉพาะ มักจะบ่งบอกถึงแมวที่สงบและไม่มุ่งความสนใจไปที่อารมณ์หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษ หางแมวลักษณะนี้สามารถบอกคุณได้ว่าถึงเวลาเล่นแล้ว แมวกำลังผ่อนคลายและมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตตามปกติ สุดท้ายแมวใช้หางเพื่อสื่อสารข้อความถึงคนรอบข้าง หากเจ้าของใช้เวลาเรียนรู้ว่าข้อความต่างๆของหางว่าหมายถึงอะไร จะช่วยให้ความสัมพันธ์กับน้องแมวนั้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
チャンネル登録お願いします。